สวัสดีครับ นี่คือรายการ INSEE Insight ครับ ทุกเรื่องราวที่น่าสนใจของพวกเราครอบครัวปูนอินซีจะถูกนำเสนอที่นี่นะครับ วันนี้ก็ถึงคิวของคอนกรีตบ้างนะเป็นเรื่องราวของคอนกรีตนะครับ
ครับผม
และผมมีคุณทนงชัยตรีชดารัตน์นะครับ คุณทนงชัยเป็นผู้จัดการทั่วไปหรือ General Manager เขตกรุงเทพเหนือนะฮะอันนี้เราต้องคุยกันหน่อยแล้วครับก่อนที่จะลงสู่เนื้อหาเนี่ยนะครับ
ใช่ครับ
อันนี้ เหมือนอย่างร้านอาหารหรือไม่อย่าง S&P เงี้ยนะฮะเขามีผู้จัดการเขตคนนี้คุมเขตนี้ก็ดูแลรับผิดชอบแถบหนึ่งของกรุงเทพ
ครับผม ครับ
อีกคนหนึ่งดูแลอีกเขตหนึ่งเหมือนกันไหมครับ
เหมือนกันครับไม่ได้แตกต่างกันเลยครับ
อ๋อเหมือนกันเลย เหรอฮะแล้วกรุงเทพเหนือในที่นี้ก็หมายถึง
ครับผม เป็นโซนตั้งแต่พหลโยธินนะครับดอนเมืองขึ้นไปรวมถึงปทุมธานีและรังสิตบริเวณนั้นนะครับผม
ครับ ครับ อ๋อแล้วหน้าที่ดูแลรับผิดชอบนี่ไม่ใช่ขายอย่างเดียวใช่ไหมครับทุกอย่าง
อ๋อ ทุกอย่างครับรวมถึงการดูแลหน่วยผลิตด้วยนะครับซึ่งในบริเวณนั้นเรามีหน่วยผลิตถึง5หน่วยผลิตนะครับที่จะให้
อ๋อ โอ้ห้าหน่วยผลิต
ครับผม
ครับคำว่า5หน่วยผลิตนี่หมายความว่าหน่วยผลิตที่อย่างสมมติว่าเวลาผมขับรถไปไหนมาไหนเนี่ยนะฮะผมจะเห็นมีบริเวณนะฮะแล้วก็มีไอ้เป็นไซโลของปูนขึ้นไปมีตรานกอินทรีนะฮะวางอยู่แล้วแต่นะฮะแล้วบริเวณนั้นก็มีเหมือนกับพวกเป็นวัสดุเป็นอะไรอันนั้นนะเรียกหน่วยผลิตใช่ไหมฮะ
เป็นไซโลขึ้นมา ครับ ถูกต้องครับเป็นเรียกว่าหน่วยผลิตนะครับหน่วยผลิตคอนกรีต
อ๋อ ทีนี้ ถ้าเปิดเกิดเราอยากได้ เราอยู่ตรงไหนก็ตามแต่ต้องการคอนกรีตนะฮะถ้าหน่วยผลิตอันนั้นใกล้กับไซต์ที่เราจะไปส่ง
ครับผม
รถ ของปูนอินทรีก็ไปรับคอนกรีตจากที่นั่น
ถูกต้องเลยครับ
ที่ผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ขับไปให้อันนี้คืองานรับผิดชอบคุณทนงชัยเลย
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อแล้วมีคนทำอย่างคุณทนงชัยนี่กี่คนฮะ
ในกรุงเทพเนี่ยเราก็แบ่งเป็น4พื้นที่นะครับก็เป็นกรุงเทพตอนบนนะครับกลางเมือง
สี่พื้นที่ ครับผม ครับ
นะครับกรุงเทพตะวันออกและกรุงเทพตะวันตกนะครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นจะมี GM ทำอย่างเงี้ยสี่คน
ในกรุงเทพมี4นะครับแล้วก็เราก็มีอีกต่างจังหวัดเรามี
มีสี่คนฮะ
Eastern Seaboard อีก1ท่านนะครับแล้วก็มีอีกท่านหนึ่งซึ่งดูแลหัวเมืองต่างๆ
ครับ ฮะ อ๋อครับโอ้โอ้งั้นก็ยิ่งถ้าเกิดออกไปต่างจังหวัดนี่อันนั้นจะเป็นเหมือนผู้จัดการภาคเลยป่ะครับเรื่อง
กึ่งๆนะครับ
กึ่งกึ่งนะฮะ
กึ่งๆดีกว่าครับ
รับผิดชอบเยอะมากขึ้น
ใช่ครับเพราะว่า
area มันใหญ่
อะไรมันใหญ่ใช่ครับผม
ครับผมครับอ่ะเอาละครับพอให้เห็นลักษณะงานหน่อยพอดี ยังไม่เคยคุยกับคุณทนงชัยมาก่อนท่านผู้ชมเพราะปกติก็จะค่อนข้างจะคุ้นเคยกับแต่ละท่านที่มาร่วมรายการนะฮะแต่กับคุณทนงชัยนี่พอดีเจอกันครั้งแรกเลยขอสอบถามนิดนึงว่าลักษณะงานเป็นยังไงนะครับวันนี้คุณทนงชัยเตรียมอะไรมาคุยกับเราครับ
ครับ ครับผม วันนี้ที่จะนำมา
ครับ
นำเสนอนะครับก็เป็นเรื่องของคอนกรีตผสมเสร็จสำหรับลูกค้ารายย่อยนะครับ
ครับ อ๋อ
เพราะว่าตลาดตรงนี้ค่อนข้างจะเติบโตค่อนข้างจะ
ฮะ ฮะ ฮะ
ดีทีเดียวนะครับบางทีลูกค้าหลายๆท่านคิดว่าต้องการจะซื้อคอนกรีตเนี่ย
ครับ ฮะ
สามารถได้มันต้องเป็นเฉพาะงานใหญ่ๆหรือไม่เท่านั้นที่จะสั่งคอนกรีตได้แต่จริงๆไม่จำเป็นนะครับ
ฮะ ครับ
การสร้างบ้านหนึ่งหลังหรือว่าต่อเติมบ้านเนี่ยก็สามารถที่จะใช้คอนกรีตเข้ามาในการ
ฮะ นี่ ฮะ
สร้างของท่านได้เหมือนกัน
นี่ท่านผู้ชมครับแค่ต่อเติมบ้านนะฮะท่านผู้ชมก็สามารถที่จะใช้บริการของอินซีคอนกรีตเราได้นะฮะหรือเรียกอย่างว่านครหลวงคอนกรีตเนี่ยนะครับอย่างนั้นเราลองไปดูสไลด์ที่คุณธนงชัยเตรียมมานะครับท่านผู้ชมครับลองดูสไลด์แรกนี้ก่อนฮะ
นะครับ ถูกต้องเลยครับ ครับ
อันนี้ก็ใช้ชัดเจนขึ้นใช่ไหมฮะว่า
ใช่ครับ
นี่คือลูกค้าเรา
นี่คือกลุ่มลูกค้าหลักๆของตัวที่ผมเรียกว่าคอนกรีตสำหรับลูกค้ารายย่อยนะครับหลักๆก็จะเป็นเจ้าของบ้านนะครับ
ครับผม ฮะฮะ
หรือว่าถ้าเกิดเจ้าของบ้านที่มีการไปจ้างผู้รับเหมามาสร้างบ้านหรือต่อเติมบ้านก็เป็นผู้รับเหมานะครับที่เป็นกลุ่มลูกค้าของเรา
ครับ ครับ
นะครับ
นะฮะเพราะนี่คืออธิบายด้วยภาพนะฮะว่าใครคือลูกค้า
กลุ่มลูกค้า
ของเราซึ่งเป็นรายย่อยเนี่ยนะครับ
ใช่ครับ
คำตอบคือท่านเหล่านี้นะฮะที่ท่านเห็นภาพอยู่นี้นะครับ
ครับผม
นะฮะแล้วก็เนี่ยผมชอบ <laughs> คันจิ๋วเนี่ย
ครับผม
<laughs> อันนี้คือ
อันนี้ก็เป็นการบริการของการลูกค้าสำหรับคอนกรีตรายย่อยของเรานะครับก็จะเห็นว่าในแง่ส่วนสำคัญก็คือเรื่องของการจัดส่งบางคนก็บอกว่าเฮ้ย
อ่า อ่า ครับ
ดิฉันอยากจะใช้
ฮะ
คอนกรีตบ้างแต่ว่าซอยมันครับมันแคบอย่างนี้ทำยังไง
ฮะ บางคนเขาอยู่ซอยลึกไง
เราสามารถตอบโจทย์นี้ได้ครับเนื่องจากว่าในการจัดส่งคอนกรีตของเราเนี่ย
ครับ ฮะ
เราสามารถจัดส่งได้ด้วยทั้งรถเล็กหรือรถใหญ่นะครับผม
นะฮะไอ้ซ้ายขวานั่นนะฮะอย่างใหญ่นั่น6ล้อนั่นเลยนะฮะ10 ล้อด้วยซ้ำไปนั่นนะฮะ
ถูกต้องครับ ใช่ครับ 10 ล้อ10 ล้อเลยครับ
10 ล้อก็มาได้นะครับแบบจิ๋วนี่ก็มาได้นะฮะและแบบจิ๋วนี่มีอะไรอย่างหนึ่งผมไม่รู้คุณธนงชัยเตรียมรูปมาให้ดูหรือเปล่า
ครับผม ครับ
สีสันก็สวยงามมากนะ
อ๋อแน่นอนครับ
โอ้โหลวดลายแต่ละคันนี่ผมยังมีความรู้สึกว่ามันไม่ซ้ำกันนะเคยเห็นอยู่ครั้งหนึ่ง2คันวิ่งต่อกันแต่มันผ่านแวบไปเลยใช่ไหมฮะ
ครับผม ใช่ครับ
ผมก็เฮ้ย ไปกับภาสิทธิ์เขาสิทธิ์เองว่ารถ2คันนี่เหมือนกันป่ะ <laughs> เราก็ไม่ทันสังเกตนะแต่มีความรู้สึกว่าไม่เหมือนนะลายไม่เหมือน
ครับ ใช่ เดี๋ยวเราไปดูกันแล้วกันนะครับว่าเรามี
มีรูปใช่ไหมมีรูปใช่ไหม
ลายอยู่กี่ลายนะครับผม
โอเคเดี๋ยวค่อยๆค่อยๆดูกันไปนะฮะเดี๋ยวผมขอรูปเดิมนิดนึงก่อนฮะแล้วน้องผู้หญิงข้างล่างนั้นเข้ามาทำอะไรฮะ
ครับผม อันนั้นเป็นศูนย์บริการของเรานะครับคอยให้คำแนะนำและก็รับจองคอนกรีตนะครับกับทางลูกค้าของเรา
ครับ ครับ ฮะ
นะครับซึ่งให้บริการ 24 ชั่วโมง
อ๋อนี่ให้เห็นหน่วยบริการทั้งหมด
ใช่ครับ
มีรถเป็นอย่างไรพนักงานขับรถเป็นอย่างไร
ขับรถเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็
นะฮะแล้วก็ศูนย์บริการเป็นอย่างไรนะครับ24 ชั่วโมงนะ
ใช่ครับผม 24 ชั่วโมงครับ
อันนี้คือ1732กด3ใช่ไหม
1732 ครับ
อ๋อ ฮะฮะฮะว้าวว้าวว้าวครับผมอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ฮะอันนี้คือขั้นตอนใช่ไหมฮะ
ครับผม
ลูกค้าก็กด1732แล้วกด3เข้าไปน้องผู้หญิงคนนั้นก็รับ
ถูกต้องครับ
นะชื่ออะไรฮะ
โอ้อันนี้ขออนุญาตไม่บอกดีกว่านะครับเดี๋ยวมีคนโทรเข้าเยอะนะครับ
นะ บางคนนี่เขาจำชื่อมาบอกผมเลยนะ
<laughs> ครับผม
ตลกว่าเลยอ๋อน้องปอครับอะไรแบบนี้โอ้โหคุณรู้ขนาดนั้นนะอ่ะโอเคโทรเข้าไปปุ๊บนะฮะเสร็จเรียบร้อย น้องเขารับสายแล้วไงต่อนะฮะ
น้องเราถ้าเกิดทางลูกค้าเนี่ยไม่มีความรู้หรือว่าต้องการคำแนะนำเนี่ย
ฮะ ฮะ
ทีมงานของเราก็สามารถนะครับน้องที่ call center เราก็สามารถให้คำแนะนำเบื้องต้นได้ว่า
ครับ โอ้
ต้องการใช้คอนกรีตกี่คิว
อ๋อ
ใช้งานเทประเภทไหนเหมาะสมกับคอนกรีตประเภทไหนนะครับก็สามารถให้คำแนะนำเบื้องต้นได้
ฮะฮะ อ๋อ ฮะฮะ โอ้
อย่างนั้นนะครับ
ดีครับนี่เป็นขั้นตอนนะฮะ
ครับผม
แล้วหลังจากนั้นอีกกี่มากน้อยยังไงถึงจะมีการจัดส่งไปฮะหรือว่าเราจะต้องมีขั้นตอนอะไรอื่นอีกไหม
อันนี้ ครับการจัดส่งเนี่ยขึ้นอยู่กับความต้องการของลูกค้านะครับ
อ๋อ
หลังจากที่มีการ สั่งซื้อกันแล้วเนี่ยลูกค้าก็สามารถไปชำระผ่านทาง
ครับผม
7-Eleven ได้ หรือว่าจะโอนเงินเข้าทางบัญชีของที่น้องๆก็จะสามารถบอกได้นะครับว่าเป็นเบอร์บัญชีอะไร
อันน่ะ ฮะ อ๋อครับผม
นะครับ ส่วนเรื่องการจัดส่งก็อย่างที่บอกแล้วครับหลังจากที่ทางศูนย์ได้รับ
ฮะ ฮะ
แจ้งแล้วว่ามีการเข้ามาเนี่ยก็สามารถนัดแนะกับทางลูกค้าได้ว่า
ฮะ ครับ
จะใช้คอนกรีตเมื่อไหร่เวลาไหนอย่างไร ซึ่งเราก็จะลงจองไว้ให้อย่างนั้นนะครับ
อ๋อ ครับผมครับแต่ว่าอันนี้รายละเอียดของการติดต่อต่างๆเดี๋ยวคงต้องให้ท่านผู้ชมเห็นมากขึ้นว่า
ครับผม
อาจจะต้องชัดเจนนะฮะพวกไอ้เรื่องของแผนที่อะไรพวกนี้นะครับครับผมเดี๋ยวดูต่อกันนิดนึงครับ
แผนที่ใช่ครับ
อันนี้คืออะไรฮะเนี่ยคือทั้งบ้านใช้ตรงไหนได้บ้างเหรอฮะ
ใช่ครับ อันนี้เราก็จะ สรุปคร่าวๆให้แล้วกันนะครับว่า
ครับ
ในบ้านหนึ่งหลังเนี่ยคอนกรีตหลักๆที่ใช้มีกี่ประเภทนะครับ
ครับ อ๋อครับ
ก็อย่างที่เห็นนี่คือจะมีอยู่ 3 ประเภทนะครับก็คือคอนกรีตทั่วไปซึ่งจะแตกต่างกันที่กำลังอัดกำลังอัดคืออะไรท่านผู้ชม
อืม ครับผม ฮะ ฮะ
กำลังอัดก็คือ พื้นที่ในพื้นที่หนึ่งเนี่ยสามารถรับน้ำหนักได้กี่
ฮะ
กิโลต่อตารางเซนติเมตรนะครับบางทีอย่างเช่นถ้าเราไปเทพื้นที่หน้าบ้านที่วางจอดรถหนักอย่างเงี้ย
ครับผม อืม
ถ้าเราใช้กำลังอัดที่ต่ำก็เป็นไปได้ว่าพื้นอาจจะทรุดหรือแตกร้าวได้
อ่า ฮะ ครับ
ก็คงต้องใช้คอนกรีตที่เหมาะสมกำลังอัดที่เหมาะสมกับหน้างานที่เหมาะสมเหมือนกัน
ครับ ครับ อันนี้ก็ต้องมีวัตถุประสงค์การใช้งานแล้วก็คือพูดง่ายๆต้องมีประเภทของมัน
นะครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับ เมื่อกี้ที่ผมกล่าวไปก็เป็นคอนกรีตทั่วไปนะครับที่มีกำลังอัดตั้งแต่
อ่า ครับผม
210 ถึง 280 กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตรนะครับหรือว่า
ครับ ครับ ครับผม
KSC ส่วนที่
ฮะ
2 จะเป็นคอนกรีตกันซึมสำหรับพื้นที่หน้างานที่ โดนน้ำบ่อยๆ อย่างเช่นดาดฟ้า
อืมอ่า
อย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าในห้องน้ำ
นี่ อ่าครับผมครับ
เหล่านั้นแม้กระทั่งสระว่ายน้ำก็จำเป็นต้องเป็นคอนกรีตที่เรียกว่าคอนกรีตกันซึม
ครับผม
นะครับ
ครับผม
แล้วก็ตัวสุดท้ายก็จะเป็นของฐานรากละเป็นคอนกรีตประเภทเข็มเจาะ
ฮะ ครับ
นะครับ ก็จะมี
อ่า
3 ประเภทหลักๆ
ครับนะฮะดูท่านดูภาพนี้ทีนี่นะฮะก็จะเห็นว่าทั้ง3ประเภทเนี่ยนะครับใช้ที่ไหนยังไงไอตัวฐานรากเข็มเจาะก็คือด้านล่างนั่นนะครับเนี่ยฮะอันนี้ก็เป็น
ตัวสีน้ำเงินด้านล่างครับผม
บ้านคุณธนงชัยเขานะฮะที่เพิ่งสร้างตอนแต่งงานเสร็จใหม่ๆ
ครับ
นะฮะก็มีสระว่ายน้ำอะไรใช่ไหม
หวังว่าครับหวังว่า
หวังว่านะครับอันนี้แต่ว่าเห็นว่าเนี่ยอย่างเงี้ยหนึ่งหลังเนี่ยมันครบไง
ครับ
นะฮะนะเราสามารถที่จะตอบโจทย์ท่านได้หมดเลยนะฮะครบเรียบร้อยนะครับดูภาพต่อไปโอ้โหนี่อะไรฮะเนี่ยตาราง
ภาพต่อไปเพื่อที่จะทำให้มันเข้าใจง่ายขึ้นนะครับก็จะเป็นการแจกแจงมาเลยว่าอย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่คอนกรีตมี
ครับผม ฮะ
3 ประเภทประเภทไหนใช้กับงานอย่างไรนะครับอันนี้ก็จะทำให้
ฮะฮะ
ทุกท่านเห็นได้ชัดขึ้นว่าอย่างเช่นถ้าเราไปเทพื้นถนน
ครับ ครับ
เทสถานที่รับน้ำหนักไม่มากเนี่ยครับหรือว่าเทลานซักล้างทั่วไปเนี่ยคอนกรีตที่เราใช้ส่วนมากอยู่ที่ประมาณ
ครับ อ๋อ
240 KSC
ครับผมครับ
นะครับ แต่ถ้าเป็นการที่มีน้ำหนักเพิ่มมากขึ้นจำนวน KSC ก็ต้องเพิ่มมากขึ้นตามลำดับนะครับอย่างเช่น
ครับผม ฮะ
ไปเทสถานที่ที่มันจอดรถอย่างเช่น6ล้อหรือ10 ล้อเงี้ยน้ำหนักรถมันเยอะเราก็คงต้องเพิ่มกำลังอัดขึ้นมาหน่อยจาก 240 เป็น 280 นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นวางเครื่องจักรหนักๆเลยหรือว่าเป็นรถที่เป็นตันๆนี่ก็
ครับครับ ครับ อืม ครับผม โอ้โหอันนี้ก็ ฮะ
คงต้องเพิ่มขึ้นมาเป็น 320 KSC
ต้องหนักๆเลยนะครับ
ใช่ครับ
KSC นี่คือกิโลกรัม per square centimeter นะ ครับ KSC ถูกไหมครับเป็นกิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตรนะฮะซึ่งอันนี้อาจจะ
square centimeter ครับผมถูกต้องครับ ตารางเซนติเมตร
ยากนิดนึงสำหรับผู้ที่อาจจะเป็นเจ้าของบ้านทั่วไปนะฮะแต่อันนี้เนี่ยก็พูดถึงวัตถุประสงค์การใช้งานมาประเดี๋ยวเนี่ย ทางหน่วยงานของเราเองเนี่ยเราจะแปลความตรงนี้ได้ว่าที่สุดแล้วเนี่ยจะต้องใช้
ถูกต้องครับ
ขนาดไหนอย่างไรกำลังอัดแค่ไหน
น้องๆเราสามารถให้คำแนะนำแล้วก็เจาะจงเฉพาะแบบคอนกรีตที่เหมาะสมกับงานที่ท่านต้องการใช้ได้เลยครับ
ถูกไหมครับ ครับ นี่นะครับเพราะฉะนั้นตารางอันเมื่อกี้เนี่ยนะฮะที่ท่านเห็นอย่าเพิ่งซีเรียสกับเขามากนะครับอันนี้คือมีอธิบายให้นะฮะว่าไม่พลาดหรอกครับนะฮะบอกขอให้บอกลักษณะงานมาเถอะนะครับ
อย่าเพิ่งตกใจครับผม ถูกต้องครับ
เราสามารถที่จะคำนวณออกมาได้หมดนะครับเลยก็ให้ท่านดูไว้ก่อนนะฮะนี่ไงนี่ไงนี่ไงอันนี้แหละที่จะเล่าให้ผมฟังใช่ไหมตัวพาหนะจัดส่งนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ พาหนะจะส่งอย่างที่บอกนะครับสำหรับการคอนกรีตสำหรับรายย่อยเนี่ยเราสามารถจะส่งได้2รูปแบบคือ
ฮะ ฮะ ครับ ครับ
ไปในรถใหญ่นะครับก็คือประมาณ6คิว
ครับ อันนี้ใหญ่มาก
ใหญ่มากเป็นรถประมาณรถ10ล้อนะครับ
ครับผมฮะฮะ
แล้วก็อีกไซส์หนึ่งสมมติ
ฮะ
ถ้าเป็น
ฮะ
ถนนที่เป็นถนนแคบประมาณสัก 3-4 เมตรเนี่ยรถใหญ่อาจจะมีปัญหาในการเข้าซอยละ
ฮะฮะ ฮะฮะ
เราก็สามารถ
ฮะ
ใช้บริการของรถเล็กเป็นช่องทางในการจัดส่งได้เช่นกันซึ่งตรงนี้
ครับ ฮะ
ถนนแคบประมาณ3เมตรนี่ไม่มีปัญหาครับสามารถเข้าได้
ถ้าอย่างคันข้างล่างเข้ามาไม่น่ายุ่งอะครับ
ไม่น่าเลยครับ
ไม่น่ายุ่งครับไออย่างข้างบนนี่ก็ต้องนั่นหน่อยนะฮะอย่างพอดีของผมตอนที่สร้างเนี่ย
ครับ
ผมตัดรั้วเลย ไม่อยากรบกวนเพื่อนบ้านแล้วก็มันจะไปเกะกะเขาเนี้ยคือเขาเข้ามาเทเสร็จปั๊บเนี่ยเขาหมุนออกไปได้
อืม อืมอืม อ๋อใช่
คือทำอย่างนั้นไปเลยเพราะเราตั้งใจจะทำหน้าบ้านเป็นสนามใหญ่ๆอยู่แล้วไงฮะ
ครับ อ๋อครับผม
แล้วก็อันนี้ไว้ทำสุดท้ายเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีพื้นที่หน่อยนะเพราะฉะนั้นผมก็จะเห็นแต่คันใหญ่งั้นไอ้เล็กๆสวยๆเนี่ยไม่ได้เห็นนะฮะแต่ว่านี่รู้สึกจะเยอะดีนะฮะจอดเป็นแถวข้างล่างเลยนะโอ้นี่ไงนี่ไง
ครับ อืม ครับ
เอ้ยมันมีหลายสีจริงๆด้วยล่ะคุณธนงชัย
ใช่ครับ
แสดงว่านั้นผมเห็นไม่ผิดหรอก
อย่างที่บอกครับรถเล็กของเราเนี่ย
ฮะ ฮะ
เราดีไซน์มาให้เกิดความแตกต่างให้มันดูมีชีวิตชีวาบนท้องถนนนะครับไม่ใช่มันเหมือนกับดูแล้วมันจะแห้งมันจะแข็งเกินไปเพราะตัวคอนกรีตมันก็แข็งอยู่แล้วนะครับเราก็เลยดีไซน์
ฮะ อ๋อ ครับ <laughs> ฮะ
ตัวโม่ของรถเนี่ยให้มันดูมีชีวิตชีวามากขึ้นก็มีแบบประมาณ6แบบ
โอ้โหเข้าใจอันนี้สีนี่อ๋อไม่มีรูปอีกใช่ไหมฮะ
นะครับ มีรูป 2รูปนะครับ
นะฮะโอ้โห
ธีมของมันมี4รูปแรกก็จะเป็นเรื่องตามฤดูกาล
ครับผม
นะครับ
ลายกาดจริงๆ
หน้าร้อนหน้าฝนหน้าอะไรก็ว่ากันมาและอีก2แรกก็เป็นเรื่องของความร่าเริงความสดใสของธรรมชาติ
โอ้โห นี่เอาสดใสแบบนี้เลยนะฮะเนี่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 ยนะครับจะมีแบบนี้นะฮะ
ใช่ครับ
แล้วแต่ฤดูกาลดอกไม้บานดอกไม้ผลิอะไรก็ว่าไปนะฮะแล้วก็มาเป็นแบบนี้นะฮะ
ครับผม ใช่ครับ
อ่ะโอเคเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ก่อนครับไอ้นี่แหละที่ผมอยากเห็นแสดงว่าวันนั้นน่ะตาไม่ฝาดหรอก
ครับ
ไอ้สองคันวิ่งติดกันไปเนี่ยนะฮะ คนละสี
ใช่ครับ
แต่ว่าจากปูนอินทรีย์เหมือนกัน
เหมือนกันครับ
<laughs> นะครับอ่ะครับพักสักครู่ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวกลับมาคุยกับคุณธนงชัยต่อครับ
เพราะเรารักโลก โลกจึงรักเรา โลกน่าอยู่คู่หัวใจสีเขียว
ทุกคนที่ปูนอินทรีย์มุ่งมั่นทำทุกอย่างเพื่อโลกสีเขียว ที่เราจะเติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืน คอนวูดมีส่วนผสมจากวัสดุรีไซเคิลช่วยลดการตัดต้นไม้ สวยดุจไม้ธรรมชาติ เพื่อเราจะเติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืน
โลกน่าอยู่คู่หัวใจสีเขียว
กลับมาชม INSEE Insight กันต่อนะครับ อยู่กับคุณทนงชัยตรีชดารัตน์นะครับ เป็น General Manager หรือผู้จัดการทั่วไปเขตกรุงเทพเหนือนะครับ นั่นหมายความว่าบริเวณรับผิดชอบของคุณทนงชัยเนี่ยก็คือตั้งแต่พหลโยธินอัพนะฮะ
ครับผม
จะไปทางดอนเมือง
ดอนเมืองรังสิต
ออก รังสิตนะฮะ
เข้าลำลูกกาไปปทุมธานี
ปทุมนี่บริเวณนี้ทั้งหมดเลย
ครับผม
ซึ่งดูแลหมดเลยรับผิดชอบหมดเลยนะครับ ทั้งการผลิตและการขาย
ใช่ครับ
นะวันนี้คุณทนงชัยก็เลยเหมือนกับเอาลักษณะงานมาให้ท่านผู้ชมได้เห็นแต่ขณะเดียวกันท่านผู้ชมซึ่ง
ครับ
จะสามารถคือหมายความว่าไม่ใช่ว่าโอ้โหต้องเป็นโครงการใหญ่หรืออะไรแบบนี้นะฮะเพียงแค่ท่านจะต่อเติมบ้านเนี่ย
ใช่ครับ
ท่านอาจจะมีผู้รับเหมามาแล้วนะฮะคุยกันถูกคอกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยที่เหลือก็หาวัสดุคุณภาพ
ครับผม
นะฮะก็แค่กริ้งกลางมาหาเราเนี่ยเดี๋ยวจัดที่เหลือให้ได้อยู่แล้วนะครับนี่ก็เลยเอามาให้ท่านได้เห็นว่ามันง่ายมากนะฮะสำหรับการที่จะติดต่อทำอะไรกับเรานะครับ
ใช่ครับ ครับ
ทีนี้เมื่อกี้เนี่ยตอนเบรกแรกเนี่ยผม ยังไม่ได้ทันเห็นภาพ แต่ว่าคือไปพูดว่าเกี่ยวกับเรื่องหน่วยผลิตอะไรเงี้ยเนี่ยนะฮะ
ครับผม
ก็เลยอยากจะชวนคุยต่อนิดหนึ่งว่าเอาจากหน่วยผลิตออกไปแล้วกัน
ได้ ครับ
นะครับงั้นเดี๋ยวขอดูภาพที่คุณทนงชัยเตรียมมานะครับ อันเนี้ยอย่างเงี้ยเราเรียกว่าหน่วยผลิตใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับ
ถ้าเห็นไซโลคู่กันแบบนี้เนี่ยนะฮะ
เป็นไซโล เป็นหน่วยผลิตคอนกรีตเลยครับ
ครับผมแล้วก็มีทรายกองมีอะไรเงี้ยนะฮะจะมีรถจอดอยู่ข้างใน
ครับผม
อันนี้ก็เป็นพื้นที่ดูแลจัดการของเราของปูนเองของนครหลวงคอนกรีต
ใช่ครับ ถูกต้องครับของนครหลวงเองใช่ครับ
เหรอฮะก็ต้องเช่าพื้นที่เขาไว้
บางพื้นที่ก็เป็นพื้นที่ของเราเองบางพื้นที่ก็เป็นพื้นที่เช่านะครับ
อ๋อ อ๋อ ครับครับครับโอ้โหนี่อันนี้อยู่อโศกก็แสดงว่าไม่ไกลนะใจกลางเมืองนะเนี่ยทำเป็นเล่นไป
ค่อนใจกลางเมืองเลยครับ
นี่นะฮะโอเคก็สมมุติว่าอันนี้ มีออเดอร์ละสมมติมีออเดอร์นะพูดง่ายๆนะฮะ
ครับผม
ก็จะรถเนี่ยรถปูนเนี่ยก็จะออกเดินทางจากหน่วยผลิตใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ครับผมแล้วก็ยังไงครับอันนี้
วิ่งไปตามถนนใหญ่ก่อนนะครับเพราะเนื้องานนี้น่าจะอยู่แถวถ้าผมจำไม่ผิดอยู่แถวเม่งจ่ายนะครับก็ไม่ไกลไม่ไกลกันเกินไปครับผม
ครับ อ๋ อไม่ไกลไม่ไกลไม่ไกล ไม่ไกลฮะฮะ
เพราะฉะนั้นมันอาจจะต้องมีการเข้าซอกเข้าซอยเล็กๆเนี่ยซึ่งถ้าเกิด
อ่ะ
เอารถใหญ่เข้าไปอาจจะไม่สะดวกนะครับเพราะบางทีในซอกในซอยอาจจะ
ใช่ใช่ นี่ไงนี่ไง
รถสวนกันบ้างเสาไฟฟ้าบ้างสายไฟบ้างเนี่ย
ใช่ครับ
ก็เลย
อันนี้แหละครับ
ในเคสนี้เราต้องเอารถเล็กออกไปจัดส่งให้นะครับ
มุมขวาล่างนี่เห็นเลยครับเนี่ยถ้ารถใหญ่มาสวนลำบากเลยตรงนั้น
โอ้ลำบากมากครับ
นะครับนะฮะปึ๊บนะฮะแล้วก็นี่ไงเจอซอยแบบนี้ก็ยุ่งอยู่
ใช่ครับ
ฮะฮะ
อันนี้เข้าไปก็จะเห็นว่ามี